สวัสดีครับพี่น้องเสียพินสารจันยงครับผม หลังจากที่เราทำแบบได้แล้วครับ เป็นแบบไม้ประดู่นะครับ มาแปะล่างแล้วนะครับ ลองเลยเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ ขีดเป็นเส้นแล้วก็ลองเลื่อยดูนะครับ เลื่อยได้ข้างหนึ่งครับพี่น้อง ซีก ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเลื่อย ฝั่งซ้ายมือครับผม แล้วก็ข้างๆตัวบอดี้นะครับที่ขีดไว้ พักไม้ไว้สักหน่อยครับผม แต่ว่าไม้มันแห้งแล้วนะครับ ไม้แก่นขามชุดนี้มันแห้งแล้วนะครับ คิดว่าทิ้งไว้ไม่กี่เดือนก็น่าจะทำพิณได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอพิจารณาดูก่อนนะครับผม แก่นค่อนข้างดำนะครับ สวยงามนะครับ ไม้ค่อนข้างดำนะครับ ค่อนข้างดำสวยอยู่นะ ได้ปลายครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้พิณแก่นขามเนาะครับเนาะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับเด้อ น่าจะได้หลายตัวอยู่ นะครับ พามาเบิ่งครับ ครับพี่น้อง เตรียมไม้ไว้ หลายตัวครับผมน่าจะได้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง สามารถจองได้ครับผมเนาะ สามารถจองแล้วก็มัดจำได้ครับผม ใครอยากได้พิณแก่นขามไว้ใช้นะครับเนาะ แก่นสวยๆเลยนะครับ ค่อนข้างดำนะไม้เนี่ย ขวานด่างเนี่ยบ่ทันได้ผ่าครับผม มันจะมีแบบที่ผ่าแล้วแล้วก็มีแบบว่า นี่ครับนี่บ่ทันได้ผ่าก็มี ที่ผ่าเป็นแผ่นแล้วก็มีครับผม เอาไว้ เฮ็ดเรื่อยๆครับผม สิว่าคิดว่าสิเฮ็ดหลายตัวอยู่ ทยอยเฮ็ดแต่ตอนนี้ก็ต้อง ทยอยขึ้นรูปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็งานมื้อนี้ก็อยู่กับการออกแบบครับผมนี่ครับแบบใหม่นะครับ หาไม้พอดีไปได้ไม้มานะครับไม้ประดู่ครับผม ให้เบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตอนแรกบ่รู้ว่าไม้หยังเนาะครับเนาะ นี่พอใส่มาเบิ่งแล้วก็ถามตาเพิ่นว่าไม้ประดู่ ประดู่อีหลีครับ กลิ่นประดู่นี่ออกมาเลยนะ นี่ครับข้างในยังสวยนะครับ ไอ้ดำๆนี่เป็น เป็นน้ำมันนะครับน้ำมัน น้ำมันเครื่องที่ออกมาจากเลื่อยครับผม เลื่อยยนต์นะใช้เลื่อยยนต์ มันก็จะเสียงดังหน่อยนึงครับผมเลื่อยยนต์เนี่ยไม่แน่แล้วอนาคตผมอาจจะทำเป็น อาจจะใช้เป็นเลื่อยโซ่ไฟฟ้านะครับ ที่แบบ ใช้ไฟฟ้านะครับ เสียงมันก็จะเบาลงหน่อย เอามาให้ชมครับผม พิณแก่นขาม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ